สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะอาทิตย์ที่แล้วที่ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการจับ การนินทา ไม่ว่าจะเป็นการนินทาของตัวเอง หรือการนินทาที่คนอื่นทำกับเรานะคะในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครูจะเน้นโฟกัสในการที่เราจะเอาใจของเราไปอยู่กับเรื่องของไม่ไปนินทาไม่ไปแจมกับชาวบ้านเขาพูดง่ายๆนะคะ ทำได้ดีกันไหมคะ ฝืนไหมคะมันจะมีจังหวะฝืนๆนิดนึงเนาะเพราะว่าสัญชาตญาณมันจะลากลงเราต้องฝืนลากขึ้นนะคะทีนี้คราวที่แล้วครูเกริ่นไว้นิดนึงว่าแล้วถ้าเกิดคนมานินทาเราล่ะ นะครูก็พูดไปเล็กน้อยแล้วในสัปดาห์ที่แล้วว่าถ้าเกิดคนมานินทาเรา เรามีหน้าที่เช็คสองอย่าง มีความจริงอยู่ในนั้นไหม มีบ้างไหม หรือไม่มีเลยนะคะถ้าสมมุติว่ามีบ้าง เรามีหน้าที่ขอบคุณเขาเลยถ้าเขามานินทาเราในเรื่องที่มันมีความจริงอยู่บ้างเราจับความรู้สึกเราอย่างเดียวถ้าเราโกรธ นะคะถ้าเราโกรธแปลว่าลึกๆมีอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องที่เขานินทา ถ้าเขาโกรธถ้าสมมุติเราโกรธเขาที่เขาบอกว่าเรา ชอบอะไรดีอะประจบเจ้านายสมมุตินะฮะ เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่ได้ประจบถ้าเรารู้อยู่แก่ใจเราจะไม่โกรธเลย แต่ถ้าเราโกรธเราอาจจะแบบหนูไม่ได้โกรธค่ะแต่หนูรำคาญภาวะอันนี้เข้าใจได้หนูไม่ได้โกรธนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติเขาด่าแล้วเรารู้สึกว่าฉันไม่ได้ประจบนะเว้ยฉันไม่อย่างเงี้ยอาการเนี้ยแปลว่าเราต้องหันมาถามเอ๊ะหรือลึกๆมีหรือเปล่า ซึ่งมีก็ไม่ได้ผิดนะ เพราะคำว่าประจบ ไม่ได้แปลว่าเรา ทำในสิ่งที่สมมุติเราให้เอาดอกไม้ไปให้พี่คนหนึ่งแล้วเราอยากให้เขารักเราสมมุติว่า สิ้นปีเราซื้อของขวัญไปให้เจ้านาย นะคะเราไปให้เจ้านายเนี่ยเราต้องวางเจตนารมณ์ของเราให้ถูกเราไปให้เขาเพราะอะไรอยากให้เขารักเรา หรืออยากให้เขารักเรามากกว่าคนอื่นถ้าอันนี้มันมีความประจบอยู่ในนั้นถูกไหมคะแต่ถ้าเราเอาไปด้วยเจตนาที่ถูกต้องว่าเราเอาอันนี้ไปให้เขาเพราะว่าเราขอบคุณเขาที่เมตตาเรามาตลอดทั้งปีนี้นะคะแล้วก็อยากให้พี่เมตตาหนูต่อไปนะคะหนูขอบคุณมากกับความเมตตาที่พี่ให้กับหนูนะคะ เราไปด้วยเจตนานี้เลย ถูกไหม แล้วใครจะมาว่าเราก็ เราอยากให้เขาเอ็นดูเราแล้วเราก็อยากขอบคุณเขาจริงๆมันจะไม่โกรธมันขึ้นอยู่กับเจตนาของเราถ้าเรายังไม่เคลียร์ในเจตนาของเราใครด่าอะไรเราก็โกรธฉะนั้นเวลาเขาด่าปุ๊บให้เราขอบคุณเขาเลยกลับมาไถ่ถามตัวเองว่า ที่เราทำมันมีเจตนานั้นไหมแล้วห้ามโกหกตัวเอง ก็มีนิดๆนะ ก็มีนิดๆจริงๆแต่เราก็ไม่ได้ประจบเพื่อที่จะ ไม่ต้องทำงานเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมเพียงแต่ให้เขาเมตตาเรา แต่ปกตินี่ไม่เห็นเป็นเรื่องใหญ่เลยก็ทำต่อไปสินะเคยมีคนมาหาครูนักแสดงคนหนึ่งบอกครูง้อ ปีใหม่หนูต้องเอากระเช้าไปกราบ ผู้จัดคนนั้นคนนี้ไหมครูบอก ทำไมต้องถามคือหนูกลัวว่าเขาหาว่าหนูประจบแล้วเราประจบปะล่ะ ไม่นะแล้วเจตนาคืออะไร ก็อยากให้ เห็นไหมคนไม่ชัดในเจตนานะกลัวไปหมดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา ฉะนั้นเราต้องกลับมาชัดที่เจตนาของเราว่าเราทำนี้เพื่ออะไรแล้วไม่ฉ้อฉลกับตัวเองไม่โกหกตัวเองคือถ้าเราทำแล้วมีจิตที่อยากให้เขาเมตตาเราเพื่อที่จะให้งานเราด้วย ก็จริงยอมรับ แต่เราไม่ได้ทำเพื่อที่จะแบบหนูจะนั่งกระดิกเท้าแล้วก็ไม่ทำงานแล้วให้เจ้านายรักฉันอันนี้เรียกประจบสอพลอพอเจ้านายมาแล้วเราพูดสิ่งที่ไม่จริงเช่นเจ้านายเก่งเจ้านายดีอุ้ยแปรบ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 อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือปลอมนึกออกไหมอันนี้เขาเรียกว่าประจบสอพลอฉะนั้นเราไม่ควรทำแต่ถ้าเราอะค่ะมันเป็นเรื่องโลกนี้มันเป็นเรื่องของ connection ครูไม่เคยปฏิเสธเรื่องของ connection เลยตราบเท่าอะอย่างสมมุตินะ คุณมีความรู้ความสามารถใช่ไหมคะคุณรู้จักคนหนึ่งที่เขารู้อย่างครูเงาะเนี่ยได้มาเป็น acting coach ได้ก็เพราะ connection นะ จะว่าไปแต่มันไม่ใช่เกิดจากการ connection ที่เราไม่มีของ เรามีของ แล้วรุ่นพี่ตอนสมัยอยู่นิเทศ นะคะเขาเห็นว่าเรามีของตั้งแต่สมัยเรียนเขารู้จักน้องเขาระหว่างคนสองคนที่เขารู้จักดีกับอีกคนนึงสมมุตินะคนนึงเขารู้จักดีคนนึงเขาไม่รู้จักเลย แล้วเขารู้ว่าคนนี้มีของคนนี้เขาก็เห็นจากใน paper เขียนว่ามีของแต่ไม่เคยเจอ อ่ะเป็นคุณคุณจะเลือกใคร ถูกไหมคะเขาก็เลือกน้องเขาแล้วครูได้โอกาสมาเพราะเขาเห็นว่าไอ้น้องคนนี้มันทำได้ไม่ใช่เป็นการประจบแบบไม่ใช่เป็นการมาฝากแบบชนิดที่ไอ้นี่ความรู้ความสามารถไม่มีไอ้คนที่เก่งมากแล้วเอาไอ้คนความสามารถไม่มีอันนี้คนละเรื่องนึกออกไหมคะฉะนั้นในโลกนี้มันคือเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อใครจากใจจริงไม่ใช่ไปประจบสอพอเขาทำสิ่งที่ผิดแล้วเราบอกว่าดีดีอันนั้นไม่ใช่ถูกไหมนะเราต้องแยกแยะให้ขาดฉะนั้นเราเองต้องชัดก่อนว่าเจตนาเราถูกต้องใครมาบอกอุ้ยเอากระเช้าไปให้ประจบ จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ ถ้าเป็นครูครูจะหันไปบอกเลย ประจบของเธอหมายความว่าไงอ่ะ แปลว่าฉันไม่ได้รักเขาจริงอันนี้คงไม่ใช่ฉันปรารถนาดีกับเขาจริงๆฉันรักเขาจริงๆฉันอยากขอบคุณเขาจริงๆและฉันก็อยากให้เขารักฉันเหมือนเดิมที่เขาเคยรักมาถ้าอันนี้แปลว่าประจบฉันก็ยอมรับว่าอันนี้เรียกว่าประจบถูกไหมฉะนั้นเราจะเป็นคนด่าไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่า ยอมรับไปแล้วชัดเจนไปแล้วนึกออกไหมคะฉะนั้นเราต้องชัดเจนกับตัวเราก่อนนี่คือภูมิคุ้มกันสำคัญที่สุดสำหรับการแก้ไขคนมานินทาเรา นะฉะนั้นข้อที่หนึ่งพอเขาด่ามาเช็คตัวเองก่อนมีส่วนจริงไหมแล้วเจตนาของฉันจริงๆคืออะไร แต่ถ้าสุดท้าย สมมติมีคนมาด่ามี คนหนึ่งเคยมาเมาส์ครูว่า อะไรดีอะสมมุติว่าอะไรดี สมมุติด่าอะไรที่ไม่จริงดี เพราะส่วนใหญ่เวลาด่ามาส่วนใหญ่จะจริงหมดนะ <laughs> เช่นด่าบอกว่า ครูเงาะนี่อะไรดีไม่ค่อยโดนคนด่าเท่าไหร่นะ มีอะไรอ่ะอ๋อเคยมีช่วงหนึ่งของชีวิตแหมจะพูดแล้วจะลืมก็ไม่ได้นะคะเรื่องนี้ก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยครูเงาะนะ ไปทำไม่ดีกับคนคนนี้ นะคะ แล้วเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่จริงอะ เราตรวจสอบตัวเองก่อนนะมันมีจริงไหมว่ามันมีในจิตของเราลึกซึ้งจริงๆครูตรวจสอบถึงขนาดไหนรู้ไหมแบบเอ๊ะหรือจิตเราฉ้อฉลขนาดที่เราไม่รู้ว่าครูก็ลองไปหาพระเลยนะแบบหลวงพ่อคะเนี่ยค่ะ หนูเท่าที่หนูเช็คตัวเองหนูไม่มีนะคะหรือจริงๆหนูลึกๆลึกๆลึกๆหนูมีคะหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อพอจะเห็นนะหลวงพ่อช่วยบอกหนูทีครูก็เคยมีนะช่วงนั้นคือตรวจสอบจริงๆอะแล้วมันไม่มีคือเขาพูดแบบ พูดง่ายๆคือใส่ร้ายอะเนาะพอเขาพูดใส่ร้ายเรามาปุ๊บให้ร้ายเราเนี่ยพอเราเช็คเราไม่มีแล้วเราต้องแคร์อะไรอะคราวนี้ ไม่มีอันต้องแคร์เลยลงชักโครกได้เลยค่ะเรื่องราวเหล่านี้กด แสดงว่าเขามีความกลัวของเขาเขามีความไม่มั่นคงในจิตใจของเขาในการที่เขานินทาเราฉะนั้นวิธีการคือครู ignore ค่ะครูไม่ใส่ใจคนเหล่านี้เลย นะคะไม่ได้เป็นเรามีหน้าที่เตรียมหลักฐานของเราให้พร้อมนะถ้าเกิดใครมาใส่ร้ายคุณคุณเตรียมหลักฐานของคุณให้พร้อมเพื่อที่คุณจะได้ไปแสดงให้เขาเห็นนะว่านี่ความจริงคือแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่นิ่งเงียบไม่สื่อสารนะคะคือเราจะเงียบให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเงียบนะคะเพราะบางทีคนที่ใส่ร้ายเราอ่ะบางทีคำของเขาอ่ะมันทำงานด้วยตัวของเขาเองคือทำงานกับเขานะบางทีเราอยู่เฉยๆนะเคยนะมีช่วงหนึ่งที่ครูอยู่เฉยๆเลยไอ้คนเนี้ยมันก็พูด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 ของเขาไปใช่ไหมกลายเป็นว่า feedback เนี่ย101เนี่ยประมาณ98คนด่าเขามี2คนที่เชื่อเขาซึ่งเป็น2คนที่ครูต้องแคร์ไหมถูกไหมเราไม่ต้องเกิดมาให้คนทั้งโลกรักเราหรอกไหมถูกไหมคะคนที่จะรักเราขอเป็นคนดีขอเป็นบัณฑิตขอคนมีปัญญาขอคนมีศีลธรรมนั้นคนเหล่านี้ที่เราต้องแคร์ถ้าเกิดคนมาแล้วแบบว่าเจอหน้านะมีคนที่เมาส์ครูคนนี้เขาบอกว่าเจอหน้านะ ต้มมาม่าปิศาจหน้าเลยครูบอกอุ้ยตายแล้วดูละครเยอะนะคะแล้วเราก็ต้องปล่อยเขาให้เขาจมอยู่กับห้วงของความคิดนี้ของเขาไปใช่เรื่องไหมที่เราจะต้องแคร์ก็ต้องปล่อยเขาลอยน้ำไปถูกไหมคะฉะนั้นเราก็ต้องแยกแยะแล้วว่าคนแบบไหนล่ะที่เราต้องการให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรานั้นถ้าเกิดคนที่เราแคร์เราก็ต้องไปให้เหตุผลว่าความจริงคือแบบนี้ใครที่มีผลกับชีวิตของเราเช่นเราต้องแคร์หัวหน้าเขานินทาเราแล้วหัวหน้าเนี่ย อาจจะ มีผลกับงานของเราแล้วได้ฟังความข้างเดียวเราก็ต้องขึ้นไปแล้วก็พูดกันเงียบๆสองคนแล้วแต่เราต้องไม่ใช่คนที่ลากเขาเอาไปพูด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 นินทามันก็เหมือนสาดกันไปสาดกันมาก็เลอะทั้งคู่ถูกไหมคะงั้นเราก็ไปกับคนที่มันมีผลจริงๆไม่ต้องพูดเยอะนะคะเจ็บคอนะเราก็พูดเฉพาะสิ่งที่ ควรพูดกับคนที่ควรพูดโอเคไหมคะงั้นแยกแยะให้ได้เฟดตัวออกมาให้ได้นะคะถ้าเกิดเรา ทั้งออฟฟิศเป็นหมดเลยมันไม่มีหรอก อะไรแบบนั้นคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราอยู่ทำไมถูกไหมคะงั้นถ้าเกิดเรา คนดีโฟกัสคนที่ดีแล้วรักเราเวลาวันที่เราถูกนินทาโฟกัสคนที่รักเราโฟกัสลูกโฟกัสสามีภรรยาพ่อแม่ของเราหรือเพื่อนที่ดีอาจจะมีแค่คนเดียวนะคะอันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยคนคิดริษยาไม่ได้พกเราไม่ได้ต้องการปริมาณค่ะคำว่ามิตรเราต้องการคุณภาพนะฮะตรงนี้ต้องโฟกัสไว้ให้ชัดเจนอ่ะ เชื่อมโยงมาสู่ประเภทพอมาถึงจุดนี้มันก็ต้องพูด ถึงคนกลุ่มนี้แหละกลุ่มที่ ขี้อิจฉาริษยา นะ กลับก่อนที่เราจะไปพูดถึงกลุ่มนี้พูดถึงตัวเราเองก่อน เพราะเราก็มีความอิจฉาริษยาแต่สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนคืออย่าเกลียดตัวเองเลยนะคะครูแยกคำสองคำนี้ก่อนอิจฉาคือรู้สึกว่าเขาดีกว่าเราอะแล้วมันเป็นความรู้สึกอึดอัดคับข้องหมองใจที่เกิดขึ้นในใจที่เรารู้สึกอิจฉาแต่ริษยานี่เลวร้ายกว่าอิจฉาคือริษยาเนี่ยคือลงมือทำบางอย่างเพื่อให้เขาต่ำกว่าเราเลย ต่างกันแล้วนะคะถ้าอิจฉาเนี่ยก็คือแค่แบบอิจฉาจังเลยเขาโหทำไมเขาโชคดีอิจฉาจังเลยว่ะ รู้สึกไม่ชอบเลยเห็นคนนี้เขามีความสุข ทำไมเขามีความสุขมากกว่าเราอันนี้เรียกอิจฉาใช่ไหมคะก็ไม่ใช่เรื่องดีแต่เลวร้ายกว่านั้นคือ ดีนักใช่ไหม ใส่ร้ายดีกว่าดีนะใช่ไหมหั่นขาเก้าอี้ดีกว่าอันนี้มันเกิดเป็น action แล้วและสุดท้ายมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเรากลับไปที่อิจฉาก่อนเอาเบื้องต้น สิ่งที่คุณธรรมที่จะต้านอิจฉาได้คือคำว่ามุทิตา คือคำว่าพลอยยินดีนะคะมันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกและฝืนมากๆเพราะธรรมชาติของมนุษย์อย่างที่ครูบอกในครั้งก่อนๆในเรื่องของสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดถ้าเรารู้สึกว่าใครดีกว่าเราเราจะมีความกลัวตายหรือกลัวไม่รอดกลัวไม่เป็นที่รักกลัวไม่ได้รับการยอมรับนะคะสุดท้ายก็คือกลัวตายกลัวไม่รอดนั่นคือสัญชาตญาณฉะนั้นพอเราเกิดภาวะอิจฉาปุ๊บนะคะให้เราเอาจิตของเราค่ะลองฝืนเลยนะคะลองทำเลยนะคะ พลอยยินดีค่ะ ลอง แรกๆมันจะฝืนค่ะเพราะมันไม่ใช่ของง่ายของมนุษย์อิจฉามันเป็นของง่ายค่ะ แต่ว่ายินดีมันเป็นของที่ทำได้ยากอยู่ในผู้ประเสริฐเท่านั้นฝึกยังไง อย่าไปคิดว่าครูหนูไม่ชอบอิจฉาเลยมันปกติเหมือนถ้าเราร้อนแล้วอึดอัดหนูไม่ชอบการอึดอัดเลยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นภาวะปกติแต่ให้เรามีสติจับพอทันทีที่เราอิจฉาปุ๊บให้เราทำใจเฮ้ยยินดีกับเขาด้วยจริงๆเขาคงทำงานมาเยอะมากจริงๆเขาคงเป็นมิตรมากๆสมมุติว่าเห็นคนนี้เป็นที่รักคนรักเขาเยอะมากเลยทำไมคนรักเขาเยอะจังวะทำไมไม่มีคนรักเราเลยสมมตินะ ให้เรา สอนจิตเลยยินดีกับเขาว่าโอ้เขาคงทำงานมาเยอะกับการเสียสละเนาะเขาคงทำงานมาเยอะกับการให้คนอื่นเนาะเมตตาคนอื่นนะเขาถึงได้เป็นที่รักแบบนี้ เราเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง เราไปฝึกเมตตามั่งดีกว่าเราไปฝึกให้คนอื่นแบบที่ไม่ได้ต้องการมั่งดีกว่าแบบที่ไม่ได้ต้องการผลตอบรับมั่งดีกว่าเราลองฝึกให้โดยที่เขาไม่รู้มั่งดีกว่า ลองเป็นผู้ให้จริงๆแบบเขามั่งลองค่ะ แล้วคุณจะพบว่ายิ่งคุณยินดีกับใคร สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณด้วยนะคะสิ่งดีๆเหล่านั้นจะตามมาลองฝึก ไม่ว่าจะเข้าที่จอดรถใครได้ที่จอดรถจากแต่ก่อนใครได้เข้าที่จอดรถแล้วจะแบบมึงอีกนิดเดียวของกูละนึกออกไหมคะให้เราเปลี่ยนใหม่เลยเป็นแบบโอ้โหดีใจด้วยดีใจด้วยเธอมาเร็วกว่าฉันเธอออกน่าจะออกเร็วกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ยินดีด้วยเธอได้เข้าไปช้อปปิ้งก่อนแล้ว เนี่ยลองฝึกข้างในมันจะฝืนนิดนึงนะคะเราอาจจะแบบ <laughs> ยินดีด้วยตาแข็งเล็กน้อยนะคะในระยะต้นก็เหมือนกับเวลาเรายกดัมเบลแหละแรกๆมันก็จะล้าฝืนนิดนึงนะคะแต่ทำซ้ำๆจิตจะกลายเป็นจิต auto ของคนที่พลอยยินดี ลองเมื่อวานเลยค่ะครูไปงานอุ่นไอรักนะคะครูไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปกับหลานนะคะคือครูเรียกว่าเป็น goddaughter เป็นลูกของเพื่อนที่ครูรักเหมือนลูกก็ไปด้วยกัน แล้ว เจ้ามันดานะคะเขาก็ไปจับฉลากขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ไอเนี่ย ข้าวฟรีมันเป็นจับฉลากสนุกๆอะค่ะเขาก็แบบว่าใครจับฉลากไม่ต้องทำอะไรเลยใช้ดวงอย่างเดียวจับแล้วได้ข้าวฟรีครูเนี่ยจะเป็นคนที่เคยมีความเชื่อว่า ฉันไม่ได้มีดวงด้านนี้หรอกไอตัวนี้ของครูใช่ไหมคะครูก็ให้หลานไปแล้วครูก็จะสะกดจิตหลานตลอดเวลาว่ามันดาหนูเป็นคนโชคดีมากเลยรู้ไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันดาจับมาแล้วมันดาก็ได้ข้าวฟรีเขาแจกเป็นพวกข้าวจากโรงสีของในหลวงใช่ไหมคะ พอมันดาได้ปุ๊บครูก็รีบสะกดจิตหลานเลยโอ้ยมันดาลูกหนูเป็นเด็กโชคดีมากๆหนูจำไว้นะหนูเป็นคนมีโชคนะลูกนะ แล้วพอครูยินดีกับหลานค่ะแล้วครูก็เอื้อมมือไปจับของครูโดยที่ตอนนั้นไม่มีช่องของความคิดที่ครูจะเอามาคิดว่าฉันเป็นคนไม่มีโชคหรืออะไรใจมันยังพลอยโชคดีแบบยินดีกับหลานอยู่เปิดมาปุ๊บ ฉันก็ได้ข้าวฟรีดีใจมากค่ะครูก็คือมันข้าวมันไม่ได้แบบไม่กี่บาทหรอกแต่ฟีลลิ่งของความที่เรารู้สึกยินดีกับคนจริงๆมันเหนี่ยวนำค่ะ ทำให้เราอะค่ะมักจะได้ของดีๆตามมาด้วยเสมอ นะคะฉะนั้นวันนี้ตัวเบรกค่ะอิจฉาอย่าโกรธตัวเองที่อิจฉาให้เมตตาตัวเองโถสมมุติวันนี้เราเผยอิจฉาโถง้อเอ้ยคงกลัวใช่ไหมกลัวไม่สำเร็จใช่ไหมลูกกลัวไม่เป็นที่รักไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราร่วมมือนะถ้าเราต้องอิจฉาใครหันกลับมาทำงานกับตัวเองนะคะหันกลับมาทำงานกับตัวเองว่ามีอะไรที่เราจะพัฒนาได้เพื่อให้เราได้สำเร็จอย่างเขาสมมุติเขาวันนี้เขาได้เงินร้อยล้านพันล้านสมมุตินะคะแล้วคุณจิตไปอิจฉาโอ้เขาคงพากเพียรเขาคงทำจริงเขาคงโฟกัสเขาคงมี passion อะไรล่ะที่ฉันยังไม่มีเท่ากับเขางั้นฉันกลับมาพัฒนาตัวเองขอบคุณมากนะคนที่ประสบความสำเร็จที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันพัฒนาตัวเองนึกออกไหมนั้นมันจะกระจัดความกลัวได้โดยการกลับเข้ามารับผิดชอบชีวิตตัวเอง แล้วฝึกจิตให้พอยินดีกับคนทุกคนทำอย่างเงี้ยสม่ำเสมอนะคะความอิจฉาริษยาก็จะหายไปจากใจเราทีละเล็กทีละน้อยไม่โกรธตัวเองค่ะเพราะเป็นเรื่องปกติให้เข้าใจก่อนว่าอิจฉาเป็นเรื่องปกติแต่ให้เรา train ตัวเองสม่ำเสมอนะแล้วพอเรา train ปุ๊บนอกจากอิจฉาจะหายจากเราแล้วกลายเป็นว่าเราพอยินดีเมื่อเราพอยินดีให้กับคนมากเท่าไหร่คนรอบข้างของเราก็จะเป็นคนที่พลอยยินดีกับการเติบโตของเราคนอิจฉาริษยาก็จะค่อยๆหายไปจากชีวิตของเราเช่นกันมันคือโลกแห่งการดึงดูด นะฉะนั้นถ้าเราอยากกำจัดคนอิจฉาริษยาเขามาอิจฉาเรามาริษยาเราก็มันแปลว่าเขากลัวเราวิธีปฏิบัติก็เหมือนกับตอนต้นเทปที่ครูพูดไว้กับคนที่เข้ามาใส่ร้ายเราต่างๆนานาก็มาจากความอิจฉาริษยานะคะฉะนั้นให้เราเมตตาเขาสงสารเขานะคะแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เราไปห้ามคนนินทา ไม่ได้แน่นอนนะคะพระปฏิมายังราคินนะคะคนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทาเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะฉะนั้นให้เราฝึกตัวนี้ไว้ฝึกที่จะให้ออกไปกับคนอื่นมากๆนะคะขอบคุณค่ะ